จ้าผัวหนุ่มเมียเฒ่า Channel มื้อนี้ เมียเฒ่าสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้า แล้วก็ เครื่องเคียงก็มีผักแก้มก็มีถั่วเฮาแล้วก็ผักชีลาวหอมผักชี ไข่ต้มมีหน่วยหนึ่ง มื้อนี้ผัวหนุ่มก็บ่ได้มากินนำดอกไปเฮ็ดงานจ้ะ มาเลยพี่น้องโซยกันเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าด น้ำยาปลากระป๋อง ที่บ้านได้กินกับน้ำลายไหลแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้อง
Wow.
มาได้ต่อมาเสริมกัน นัวอยู่เลยพี่น้อง เด็ดดีบ้าง ลูกหลากขอน้ำยาเนี่ยมันแห้งไปแล้ว
Okay.
ขอบคุณ จ้า
Thank you.
นี่พี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัว กินน้ำกันจ้ะ ผู้ใดอยากให้ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านก็คอมเมนต์มาได้จ้ะ อยากเห็นปลาตัวใหญ่ๆเนาะ อ๋อ นัวอยู่พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งแซ่บจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บมานัวกัน น้ำแตกอย่างแล้วพี่น้องเลย มันเป็ดตรงวะครับ นะหอม โอ้ย หัวเดียวปื๊ดขึ้นหัวเลยพี่น้อง มาเลยมากินกันเลย เฮ็ดไม่ยากจ้ะ ปลากระป๋องอ่ะง่าย กินง่ายอยู่ง่ายเนาะคนอีสานบ้านเราเนาะ กินยังกระแซ่บเบิดคนมันอ้วน มาเด้อพี่น้อง สิเบิดแล้ว เผ็ดแห้ง ขออนุญาตกินน้ำมันจ้ะ เผ็ดกระดอก ว่าเผ็ดกับบ่ซวงเนาะ คนอีสานกินบ่เผ็ดกับบ่เป็นคนอีสานเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วเด้อจ้า มามาพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกัน โอ้ย สวงวะสวงวะ เผ็ดเลย เผ็ดหูดับ งั้นมื้อนี้ก็ขอลาคำนี้เลยจ้ะ ก็ฝากผัวหนุ่มเมียเฒ่า Channel เลยจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เลยเลยจ้ะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนเดี๋ยวกับโอกาสหน้าก็จะเบิ่งว่า เมียเฒ่าเฮ็ดยังไงให้พี่น้องสู่กินเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า